จะเป็นอีกวิดีโอหนึ่งครับที่เผา พามาปลูกกัน กกไม้กกไหลในสวนเฮาครับนี่เป็นสวนน้อยๆของเฮาที่เฮ็ดไว้ ข้างเฮียนครับมี พืชพันธุ์ใหม่หลายอย่างที่เฮาปลูกใส่ถุงใส่หยังไว้เนาะ อันนี้ก็สิเฮา
เทลูกท้อเด้อเนี่ย
สิปลูกมาเคี้ยๆลูกท้อครับ
ไว้ทำกับข้าววันนี้
เอาไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับ อันนี้ก็เป็นถุง ปลูกที่เฮาซื้อมา จากเน็ตนะครับ แล้วก็สิเอามาปลูกมาเคี้ยๆเราต้องใส่ถุงใหญ่ๆแหน่จักหน่อยเพิ่นว่า
เอาถุงใหญ่หน่อยมันจะอ้วน
จังซี่ กกมะเขือเคี้ยๆจังซี่ใหญ่ มะเขือเทศล่ะภาษาไทยครับ ปลูก
วันนี้เรายังมาชวนปลูกอยู่
ประมาณต้นซ้ำนี้นี่ประมาณ หมดก้อนนั้นปลูกไว้ประมาณ2อาทิตย์2สัปดาห์
ผสมดินไว้ก่อน
มันก็ได้กินแล้วไหมครับ
อันนี้เราผสมดินไว้ก่อน
อันดินนี่ซึ่งนี่เป็นดินที่ผสมแล้วนะครับนี่ มีแกะมีส่วนผสมอันมีแกบมีปุ๋ยธรรมดานี่แหละครับ
กาบมะพร้าว
มีกาบมะพร้าวพร้อม
กาบมะพร้าวสับ
บ่มีกาบมะพร้าวสับด้วยใช่ไหม โอ้โหหอนตัวนี้
อันนี้ก็ได้มาจากพี่ที่เคารพนับถือกันให้มา ฝ่ายผลิต
ข้าเจ้าให้มาครับ รู้จักข้าเจ้าข้าเจ้าก็ฮักแพงกันข้าเจ้าก็ ให้มาปลูกครับมะเขือเคี้ยยังก็
ลูกท้อ
มะเขือเคี้ยลูกท้อครับมะเขือเทศลูกท้อซื้อมันครับ ปลูกง่ายๆเลยครับนี่เพิ่นเพาะไว้แล้วเพิ่น
ผสมดินไว้แล้วมันก็เลยง่าย
มันง่ายก็ย้อนว่าเฮา อันได้ต้นพันธุ์มาใหญ่แล้วแล้วก็ดินเฮาก็ผสมไว้แล้วก่อนหน้านี้แล้วนะเตรียมไว้ประมาณอาทิตย์นึงครับ เฮ็ดใส่ถุงไว้นี่รดน้ำไว้ บ่ให้มันร้อน ถ้า ผสมดินปุ๊บปลูกปุ๊บเลยมันร้อนกกไม้มันสิเหี่ยว แล้วก็มันก็อาจสิตายได้ ก็เลย
มันน้ำมันรดไม่ถึงนะดินถุงดินเนี่ยถ้าดินปลูกเนี่ย
บ่
ใช่ มันต้องรดไว้ก่อน มันความชื้นมันลงไม่ถึงข้างล่าง
เลยต้องรดน้ำไว้ก่อน เราต้องรดน้ำไว้หลายมื้อให้มันซุ่มซะก่อนเนาะนี่ครับ นี่ก็ปลูกมาแค่ๆครับไปปลูกไปเรื่อยๆครับต้นหนึ่ง สองต้นเอาทางพี่เอาทางพี่ ปลูกไปเรื่อยๆครับเนี่ยออกจากถุงแล้วก็ ปลูก เอาซ้อนซ้อมเฮานี่แหละครับ เฮ็ดให้มันเป็นหลุมตึงเลิง ตั้งกลางแล้วก็
เห็นไหมเนี่ยมันเห็นไหมขนาดรดไว้มันก็ไม่ถึงข้างล่างนะ
บ่ มันยังแห้งๆอยู่เนาะ
เพราะฉะนั้นต้องรดไปเลย
รดน้ำไว้หลายๆมื้อซะก่อนเนาะมันจังสิซุ่ม ปลูกก็บ่เลิกเด้อครับนี่ปลูกพอท่วมตุ่มมัน นี่ครับปลูกอันที่หนึ่งอันที่สองวิธีปลูกก็คือเก่าครับได้พันธุ์มาแล้วก็ผสมดินไว้
ไปดูอันนั้นไหม ไปดูอันที่ปลูกไว้อาทิตย์หนึ่งไหม2-3 อาทิตย์กับเดือนหนึ่งไหม
ยืดใส่ ยืดใส่
ไปทางนี้ไง
แล้วพอจะพาไปเบิ่ง
ว่าเดือนหนึ่ง
อันเป็นพันธุ์เดียวกันนี่แหละครับที่ออกมา บ่เป็นบ่ อันนี้พันธุ์ฟาวิโอครับฟาวิโอนี่
อันที่ปลูกวันก่อนฟลาวิโอ
บ่นี่ฟาวิโอที่ปลูก โอ้นี่เด่นๆนู่นมัน
กิน กินดิบกินดิบ กินเป็นผลไม้
กินน้อยดิบก็ได้มั้ยครับโอ้พวง
กินเป็นผลไม้เลยไม่ได้ทำกับข้าวนะ
บ่ ฟาวิโอนี่กินเป็นผลไม้
ดิบอ่ะกินดิบอ่ะ
โอ้เป็นพวงงามแห้งครับนี่พวงงามครับนี่พวงงาม โอ้กินมาเคี้ยๆเลยครับนี่
กินดิบ คน
อันที่ปลูกไว้บางอาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนนะครับ
ไม่ถึงเดือนแล้วนะ
นี่ฟราวิโอที่ว่าผมเห็นวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้ครับ ที่ปลูกมานี่คือมันใหญ่แล้ว
นี่ถ้าทำ ใส่เนี่ย อ้วนกว่าเห็นไหมเนี่ยถ้าใส่ทีเนี้ย อันนี้ใส่กระถาง12
ไหนเนี่ย
นี่ใส่กระถาง12เนี่ยกระถาง12ขนาด12อันนี้เรดดี้ ต้นมันจะลำต้นจะเล็กกว่า ดูขนาดลำต้นจะเล็กกว่า เพราะฉะนั้นน่าจะใส่ถุงใหญ่กว่า
ใส่ถุงสีงามก่อนเนาะต้นใหญ่กว่า
ไม่หมายถึงว่าถุงใหญ่กว่าหมายถึงว่าขนาดภาชนะน่ะใหญ่กว่าน่ะมันจะดีกว่า อันนี้ภาชนะมันเล็ก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับถุงหรือกระถางแต่หมายถึงว่าภาชนะที่ใส่ถ้ามันเล็กอ่ะต้นมันก็อ้วนโอ้ต้นมันก็จะผอมถ้า ภาชนะใหญ่ถุงมันก็จะต้นมันก็จะอ้วนเพราะอาหารสารอาหารอาจจะเยอะกว่า เนี่ยอันนี้เรดดี้นี่เรดดี้นี่ปลูก เรดดี้นี่ก็กินดิบเหมือนกัน
บ่อันนี้เรดดี้กินดิบคือกันอันนี้ฟราวิโอก็กินดิบคือกันครับ นี่ก็ภาพมาเบิ่งมาเคลียร์ๆครับกับผู้เพิ่นที่เพิ่นชำนาญครับไป สุดยอดเลยครับ สำหรับวิดีโอนี้ครับก็
ตามค่ะ
พาส้มสวนต่อ ตกข้ามบ่นี่ <laughs> นี่ภายในสวน
อันนี้ดูยังนี่ดูผักนี่ยังว่าดู butterhead สิให้ดู butterhead ที่เป็นดอกกุหลาบสิ
โอ้ อันนี้ butterhead ครับโอ้เป็นทรงดอกกุหลาบเลยครับนี่เบิ้ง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 
เปิด
โอ้ หือเลยครับ เป็นทรงดอกกุหลาบงามครับ